Hello everybody, come to join with me. Hello everyone. สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hi. 今日又出嚟食嘢啦，วันนี้ก็จะออกมากินข้าวเที่ยงด้วยจ้า ข้าวเที่ยง เที่ยงเป๊ะพอดีเลยจ้ะ เที่ยงเป๊ะเป๊ะพอดีเลยนะคะ ก็จะกินข้าวก่อนจ้า มื้อนี้มีหยังกินวะติ วันนี้มีลาบปลาจ้า ลาบปลาทับทิมจ้า แล้วก็มีส้มบักหุ่ง 今日出嚟食飯咧就有沙律，魚沙律同埋木瓜沙律。泰式食อีสาน菜，今日我食東北菜啊，泰國嗰個東北菜啊，叫做東北菜啊。呢個唔係泰國菜嘅東北菜啊。東北菜即係啦，即係食寮國嘢啊！寮國大家知唔知啊？寮國邊度啊？寮國咧就好近越南嗰度啊。寮國啊，老撾咁樣啊，叫咗老撾咁樣啊，食呢啲餸啊。多數啲泰國人都係食呢種噶啦啊，食泰國菜啦，東南西北嗰啲食啲嘢都唔同噶啊，但係咧，多數啲人食嗰啲泰國菜啦、寮國菜啦、潮州菜啦，泰國人啊，食三種平時屋企煮餸咧就係，平時屋企煮餸就食三種㗎，食泰國菜啦、寮國菜啦，同埋潮州菜㗎。泰國人食多數食三種呢種菜，呢種餸㗎啦。嗱，嚟食啦，มากินลาบปลาจ้ะ ลาบปลาทับทิม โอ้ย เฮ็ดแซบแซบแซบคือหยังนี่ มาเด้อ มากินนำกันมา อร่อย สุดยอด ลาบปลาแซบแซบ ลาบปลาบ่คาวแซบ หอม เผ็ดเลย สุดยอด คำแรกเผ็ดเลย สุดยอด 第一啖食辣，刺激到啊！ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ มากินข้าวเที่ยงจ้า มาเด้อพี่น้อง มา มากินนำกัน เนี่ยลาบปลาน่ะสมัยค่อยเป็นเด็กน้อย สมัยตอนเด็กๆอะลาบปลาน่ะต้องใส่ไอ้ ใส่นี่เข้าไปด้วยจ้ะ ใส่มดแดงลาบปลาน่ะใส่มดแดงไปด้วย เคยกินบ่ละลาบปลาซิวน่ะ ลาบปลาซิวลาบปลาน้อยนะลาบปลาซิวลาบปลาน้อย อะลาบแล้วทีนี้ก็ใส่ไอ้มดแดงเข้าไปด้วยจ้ะโอ้แซ่บแซ่บกินข้าวได้หลายหลาย ลาบปลาซิว ลาบปลาน้อย ปลาซิวปลาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวเล็กๆนะเอามาทำลาบจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปนำ ใส่ไอ้ มดแดงเข้าไปด้วยลาบใส่มดแดงเข้าไปด้วยโอ้ยแซ่บจังซี พ่อค่อยทำสมัยค่อยเป็นเด็กน้อยพ่อก็เฮ็ดให้กินนะ แซ่บแซ่บคือหยังเนี่ย มีผักอีหยังแนวะตี มีผักกาดผักกาดขาวแล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้า มีใบสะแหน่โรยมา โรยใบสะแหน่มาจ้ะ กินช้าๆ กินช้าๆบอกไปไวเด้อวันนี้เด้อเพราะว่าเสียเวลาแต่งตัวนานมากเลย <laughs> ฉันเสียเวลาแต่งตัวมา27นาที27นาทีในการแต่งหน้า <laughs> ให้นั่งนานหน่อยเด้อวันนี้เด้อ 我嘥咗27分鐘嚟化妝啊，話俾大家聽啊，27分鐘化妝啊，咁啊妝啊，化廿幾分鐘啊，出嚟，咁啊出嚟拍片啦，俾我坐耐少少啦。慢慢食，食得快啊，啃死啊！แซ่บแซ่บ ปลานี่ไม่คาวนะไม่คาวเลยนะ หอมเนื้อปลา ส่วนมากปลาทับทิมเนี่ยมันไม่ค่อยคาวหรอกปลาทับทิมอ่ะ <coughs> ใส่พริกไทยหลายๆโอ้ยเสียดายไม่มีมดแดง ถ้าใส่มดแดงไปยิ่งแซ่บแล้วใส่มดแดงเข้าไปนะโอ้ย ใส่น้ำปลาร้าค่อยลาบใส่น้ำปลาร้าไปน้ำ หน่อยนึง วันนี้กินกับข้าวสองอย่างจ้า มีส้มบักหุ่ง มีลาบปลา กินคนเดียวนี่แหละ กินสองอย่าง กินข้าวกับส้มบักหุ่ง ทีแรกฉันว่าฉันจะนึ่งข้าวเหนียว ฉันลืมแช่ข้าวเหนียว ดันไปลืมแช่ข้าวเหนียว ฉันคิดว่าทำกับข้าวเย็นแล้วจะแช่ไว้ไง ก็เลยลืม อร่อยแซ่บ ส้มบักหุ่งแซ่บแซ่บ กินกับข้าว โอ้ย แซ่บหลาย กินข้าวแซ่บซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย <coughs> กินอร่อยอย่างนี้แล้วมันจะลดความอ้วนได้ยังไง อยากงามก็อยาก โอ้ย จะแม่งมันยุ่งยากแท้ อยากสวยก็อยากสวย อยากลดความอ้วนก็อยากลด กิน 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 กินดีจังเลย <laughs> กินวันละสองมื้อก็เยอะเหมือนกันนะ 一日一日食兩餐都好肥啊！大家，我諗住減肥啦，啊又個心咧又想靚嘅，啊又想啊身材又瘦啲嘅，啊更加着衫又好睇啲啦，啊又係日日食兩餐，日日都食食食食食兩餐，點減到肥啊？你話啦，想靚就想啦。係女人都想靚噶啦，啊，正常嘅。你話你做得到先得噶。食咁多，我食好多噶，我食飯啊食最多啊。ฉันเป็นคนที่กินข้าวเยอะ โอ้ แซ่บ ลาบใส่น้ำปลาร้าไปด้วย มันจั่งแซ่บ นัวมากเลย ไม่กล้ากินคำใหญ่ กลัวมีก้าง <laughs> ที่จริงแล้วมันไม่มีก้าง เราเอาก้างออกหมดแล้ว แต่ว่ากลัวไง โอ้ย แซ่บ แซ่บนัวมากเลยปลา ส้มตำก็แซ่บแซ่บ ส้มตำ ส้มตำกับข้าว กินกับข้าวแล้วมันจั่งแซ่บ สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยกินกับข้าวตัง ตำส้มตำ แต่ก็สมัยแต่ก่อนหุงข้าวใช้ฟืนใช้ถ่านใช่ไหมล่ะ หุงแล้วหม้อข้าวดำใช่ไหมล่ะ มันจะมีข้าวตัง เวลาตำส้มตำก็มากินข้าวตังกัน อร่อย แซ่บจ้า มาเด้อ วันไหนถ้ากินข้าวไม่อร่อยแสดงว่าลดความอ้วนได้ 如果咧食得啲嘢咧食得唔好味，即係證明你瘦咗啊！ <laughs> โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด好辣啊！Very spicy, everyone. I forget to tell you what I eat today. Today I have spicy papaya salad and I have fish salad, fish salad, and the rice. Very yummy and spicy. Get more power. Spicy food. Now I feel I have more power now. <laughs> โอ้ยแซ่บ โอ้ยเผ็ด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 เก่งหลากอะเก่งหลากอะ ค่อยๆกินมันเผ็ด 慢慢食好辣啊！
ใส่พริกไป22เม็ด ไม่เผ็ดได้ไงอ่ะ ใส่มะละกอไปนิดเดียว เผ็ดมาก โอ้ยเผ็ด spicy ว้าเผ็ดแสบหมดเลย แสบปากอวด ปากค่อยเซ็กซี่ไหมล่ะ วันนี้ปากเซ็กซี่นะคะ ก็ดีเนี่ยวันนี้ก็ไปฉีดฟิลเลอร์นะ <laughs> เดี๋ยวนี้คนเขานิยมปากเซ็กซี่ ปากหนาๆอะไรอย่างเงี้ย ปากหนาๆก็ไปฉีดฟิลเลอร์ เออ เนี่ย ปากหนาๆแบบเนี้ย ปากเซ็กซี่เขาเรียก โอ้ย กินหมดพอดี กินหมดแล้ว กินข้าวหมด อิ่มแล้ว ฉันหุงข้าวกระป๋องหนึ่งฉันกินหมดอะ เผ็ด เหงื่อเต็มหลังเลยตอนเนี้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ เข้ามาติดตามประจำ ประจำ ประจำนะ ไม่เคยทิ้งกันนะคะ อยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เป็นหมู่กันจ้า เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ในทางนี้จ้ะ ในทางนี้นะ ในทางเนี้ย ในเนี้ย ในเนี้ย <laughs> เรามาเป็นเพื่อนกัน เรามาเป็นหมู่กันจ้ะ <laughs> ดูไปเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะคะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งไปเถอะ <laughs> สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน 邊個生日祝你生日快樂啦吓，祝你身體健康啦，讀書啊，學業進步啦，搵多啲錢啦，做嘢啊，做生意生意興隆啦，賺多啲錢啦，至緊要咧，開開心心啊，大家。ถ้าใครเข้ามาดูรับชม เข้ามารับชมหรือว่าวันเกิดนะ รวมกันไปเลยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาด้วยจ้า ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนา ทำธุรกิจนะคะ ขอให้ทำมาค้าขาย ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้กำไรเยอะๆ จ้า ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข แฮปปี้ แฮปปี้จ้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ 第日再見啦，大家，走啦，拜拜。